สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะเช้านี้ก็มี ลำสามท่านนะคะ งานย่าอชินะคะ
จะบอกว่าที่มันทุบไม่ได้
เป็นช่างดำแล้ว
เป็นช่างดำนะ
โอ้ย
เอ๊ะเห็นแสงเลย ยาย ลงทาง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาราพังปสิทธิเม นะมะนาโค อริยเมตไตโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาราพังปสิทธิเม นะมะนาโค อริยเมตไตโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาราพังปสิทธิเม นะมะนาโค อริยเมตไตโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ สาธุสาธุสาธุสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่พื้นบาดาล ข้าพเจ้าพร้อมกับนางรำทั้งสามคนมาเป็นตัวแทนมาเป็นสะพานบุญ ให้นาง
นันทา
นันทา ให้นางนันทานะคะ เนื่องจากนันทาเพิ่นได้บน กับองค์ปู่ไว้นะคะ ตอนนี้เพิ่นก็ได้เรื่องหายเรื่องสุขภาพนี้เนาะ
เรื่องสุขภาพ
ค่ะเรื่องสุขภาพนะคะ ตอนนี้ก็เพิ่นก็ได้หายเป็นปกติแล้ว ก็ขอให้องค์ปู่รับรู้รับทราบว่านางนันทาได้มาทำตามสัญญาที่ได้บนไว้แล้ว ก็ขอให้ครอบครัวคุณนันทาจงมีแต่ความสุขความเจริญ อายุมั่นขวัญยืนอย่าเจ็บอย่าจน ขอให้สุขอให้ร่ำรวยตลอดปีตลอดไป ขอให้ด้านการงานการเงินก็ขอให้ลื่นไหล ทั้งสุขภาพก็ขอให้แข็งแรง ขอให้เงินไหลนองทองไหลมา ปัญหาไหลหนีขอให้ได้เป็นเศรษฐีร้อยล้าน ใทั้งการงานการเงินก็ขอให้ลื่นไหลขอให้โชคดีตลอดปีตลอดไปด้วยเทอญ สาธุสาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชู ให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละเมนย่อวายผู้ซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละเมนทรงอยู่ ไทยบ้านละเมนอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยเที่มานอละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานบุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเป่ง รวยสินรวยธรรมนำเด้อรวยสินละรวยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้าองค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนาวันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยนอ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้งมากผู้พร้อมดอกพำกันทานเอ่ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้อยู่ยิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบนสูงผ่านเอ่ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนม องทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรมมันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อยลูกหลานปู่สิลำลงขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้องมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ยอง สอสองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮีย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 ละเพราะว่าเท่านั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดงจำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยนอชายพ่อข้าวแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปู่ปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกเกินหกทุ่มเช้าเมืองหุ่มตุ้มกันน้องพี่สิบแปดมิย่อนี่หกหานั่นพ่อสอ โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ่อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ
เขาเรียกว่าดีแล้วมากๆใช่ไหม โอ๊ยโทรศัพท์หอน
อะไร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ขอให้มีความสุขความเจริญ อายุมั่นขวัญยืนนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ สวัสดี